อยู่ประมาณ5,400 5,300 5,400 อยู่ประมาณต่อ
ต่อวัน
ต่อวันนะฮะก็คือ
วัน ค่ะ
มีรถมารับ
ต้องไปส่งเองนะตอนนี้
ส่ง
เพราะเรามีเจ้าเดียวอยู่ที่นี่
อืม
ถ้าเราไปปล่อยตลาดเองขายอย่างปากทางเราก็ขายได้
ตลาดนัด
ไอ้ปะตงอ่ะเราก็ขายได้ จันเราก็ส่งได้เงี้ยแต่เวลาไข่มันตายขึ้นมาเราจะเอาไปไหนอ่ะ
อืม
ขายไม่ไหวไหมคือที่นั่นเขามีโรงงานรับไง
ยังไงที่นั่นเขาก็ประจำอยู่แล้ว
เขามีโรงงาน
มากจะน้อยยังไงเขาก็รับอยู่แล้ว
ส่งทุกวันก็
ต้องส่งทุกวันแล้วก็เป็นเจ้าของก็ต้องรับผิดชอบมาว่าเราเอานกเขามาเขาก็ต้องคือต้องรับไข่เราไป
ส่งที่ไหน
เขาจะตายหรือไม่ตายตลาดจะตายไม่ตายไม่รู้เขาก็ต้องเอาของเราไป คือเราเป็นลูกเล้ากันแล้วแล้วเขาจะไม่ทำให้เราเสียหายอ่ะ
ร้อนตายแล้วเนี่ย หายไปยิ่งไม่รู้
อืม
จะมีเปิดพัดลมหน่อย
มันไม่กินเราเนาะ เนาะ ดำเนาะ ถ้าอย่างเงี้ย ที่เหลือขายได้
ฉันรักเธอ แม้ไม่เจอยังเป็นกังวล จินตนาการไรตัวตนเธอนั่งบนสับสนในเธออยู่นาน ตาดีดาดา ตาดีดา
ไข่ให้ดูหน่อยครับ
แล้วใส่รังใส่เก้าอี้
ไม่ไปถ่ายไม่ไปถ่ายเลย
จินตนาการฉันรัก
เบาหน่อยสิ
จะน้องเดียวถ่ายไม่ถึงถ่ายเนี่ยไม่เหรอ ตอนนี้เก็บกัน ตอนเช้า
เพราะหลายคนไงก็ช่วยกัน
มันก็จะออกขายได้แต่บ่ายเราก็รอเช้านะ
รอพี่รอถ้าเวลาเก็บก็คือ
เช้าอย่างเดียว
ให้น้ำให้อาหารเช้าก็เก็บไข่คือจบรวบเอาเลย
ท้องเลยอ่ะ
มันไม่แตกง่าย
เนี่ยเขา
ใช่อ่ะ
มันจะคัดออกไปแล้วไง
อันนี้คืออย่างเงี้ยจะคัดออกแล้วนะ
ที่ว่ามันจะบุกมันจะคัดออกไปแล้ว
เนี่ย
เนี่ย ที่ว่ามันจะแตกง่ายคือแบบนี้
มันแตกง่ายอ่ะ
คือจะคัดออกไว้ต่างหากแล้ว แล้วที่เหลือเราก็จะเก็บไปเลยนี่ก็จะเก็บต่างหาก เพราะเนี่ยมันจะแตกง่ายเลยความเปลือกมันจะบาง
ถ้าสีอย่างเงี้ยจะแตกง่าย อย่างนี้ก็ไม่ค่อยแตกแต่ว่าก็ไม่ค่อยดีแต่ยังเก็บรวมได้แต่ว่าไม่ค่อยได้ไปส่งเขาเท่าไหร่
เราจะแยกเลยเพียงเราไม่ต้องมา
ถ้าเป็น
ทีหลังก็ได้